อรุณสวัสดิ์ชาวขี้เซาแล้วก็สวัสดีคนที่เผลอคลิกเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับสำหรับในตอนนี้เราอยู่กับเกม League of Legends นะฮะแล้วก็กิจกรรม ตั๋วพิทักษ์ดวงดาวนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็คือ Star Guardian ไคสะนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Ops นะฮะเวอร์ชัน Star Guardian 7 ลูกนะครับกติกาในการเล่นนะครับก็คือใช้ RP นะครับในการหยิบตั๋วพวกนี้นั่นเองนะครับมีทั้งหมดกี่ใบวะ 16 ใบนะครับและในทุกๆครั้งนะครับที่เราทำการกดสุ่มนะครับเราก็จะใช้ RP มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่นั่นก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้ Star Guardian ไคสะมากขึ้นนั่นเองทีนี้นอกจากรางวัลตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีรางวัลอื่นอีกนะครับก็คือรางวัลจากร้าน Starlight Coin นะครับก็จะมีเป็นเลือก skin ได้นะครับเนี่ยเอามาแลก skin ได้ตามที่เราอยากได้เลยนะครับหรือว่าจะเอาเป็นกรอบของ Star Guardian ไคสะก็ได้นะครับ Starlight Coin หาได้จากไหนหาได้จากของรางวัลที่เราไม่ต้องการนะครับอย่างเช่นผมเปิดได้รางวัล E หรือว่า F เนี่ยแล้วผมไม่ต้องการนะครับผมสามารถนำเอาเหรียญหรือว่ารางวัลตรงนี้เนี่ยไปแลกเป็น Starlight Coin ได้นั่นเองนะครับซึ่งมูลค่าของ coin ที่ได้มาเนี่ยจะได้เป็น 80% ของราคาเต็มของมันโอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่มเลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะสุ่มนะครับผมมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับนำออกฟรีคืออะไรนะครับ ก็คือเมื่อเรากดแล้วนะครับจะทำการนำเอาตั๋วระดับ E หรือว่า F เนี่ยออกนะครับ 1-3 ใบ นะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองกดเลยว่าเป็นยังไงเรามาลองกันเลยแล้วกันนะฮะ แยะ ไปนะ โอ้เอาแรง F ออกไป2อันโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าไม่แย่นะฮะทีนี้ผมจะลองกดอันนี้แหละครับสุ่ม3ครั้งไปนะ เฮ้อ เรียกได้ว่าเค็มจริงๆนะฮะซึ่งณตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกที่จะรับเหรียญหรือว่ารับรางวัลตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดเปลี่ยนเป็น Starlight Coin ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนำไปซื้อ skin หรือว่าซื้ออะไรอย่างอื่นในร้านค้านั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมแล้ว เป็น Starlight Coin ไปแล้วกันนะจ๊ะ เรียบร้อยฮะ285 RP ครับครั้งต่อไป แบม แบม โอ้ <laughs> เอาอีกต่อไป595ฮะ แบม ไปนะ อู้ได้ออฟ ก็ โอ้ยก็เจ็บอยู่นะ สรุปแล้วเราได้อะไรไหมจากกิจกรรมนี้ จริงๆ ถ้าผมยอมเสีย RP เพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ย ผมก็จะได้ skin epic skin นึงแล้ว ก็เดี๋ยวน่าจะ เสก RP เพิ่มสักนิดนึง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลใหญ่เนี่ย แต่อย่างน้อยผมก็ยังได้รางวัลปลอบใจเป็น skin epic นะครับ ชื่ออะไรนะ Cafe Cutie Gwen นะฮะ ไอ้ผมลอง reset ดูดีกว่า ไหนๆก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วอ่ะ อู้ไอ้สุ่มได้3ครั้ง นี่ถ้าเกิดว่า3ครั้งนี้สุ่มได้ Star Guardian ไคสะนะฮะ บอกเลยว่าวิดไว้อ่ะสักทีเรียน <laughs> ฉันเห็นอนาคต โอเค รับก็ได้ <laughs> เอ้ย ได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เหรียญมา ไม่เป็นไร แล้วก็เก็บเหรียญไปแลกเป็น Star Guardian Echo แล้วกัน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตั๋วพิทักษ์ดวงดาวนะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ขอให้สุ่มครั้งเดียวเราได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะได้ Star Guardian ไคสะนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ โอเฮซุมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ